แต่ที่มาโรงพยาบาลเพราะว่าหมอโตไปตรวจเจอก้อนแล้ว
คนไหนเป็นญาติแล้วมีลูกคนอื่นไหมได้อธิบายทีเดียวมีใครมาอีกไหม
มีแต่ว่ามาไม่พร้อมกันนะคะ
มาไม่พร้อมกัน
เราก็เดี๋ยวหมออธิบายลูกไปเนาะแล้วเดี๋ยวไปอธิบายให้ญาติคนอื่นฟังเนาะของคนไข้ตอนแรกนอนอยู่ที่ตึกอายุรกรรมหัวใจเนาะเพราะตอนนั้นที่มาเนี่ยมีหัวใจเต้นผิดจังหวะคือเต้นเร็วผิดจังหวะแล้วก็เขา
ครับ ครับครับ ครับครับ อืม ครับ
ให้ยาลดการเต้นของหัวใจไปตอนนี้คือเรื่องของหัวใจโอเคแล้ว
ครับ
แต่อันที่สองที่มีปัญหาคือเรื่องปอดอักเสบติดเชื้อเนาะซึ่งเป็นเชื้อค่อนข้างแรงนะคะตอนนี้ให้ยาฆ่าเชื้ออยู่เพิ่มยาฆ่าเชื้อตัวที่3ไปเพราะว่าไข้เขาไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะคะแต่ว่าความรู้สึกตัวอะไรยังดีอยู่เนาะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ใช่ อืม
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่แต่ว่าเครื่องเนี่ยช่วยไม่ได้เยอะคือเขาหายใจเองเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เครื่องช่วยบางส่วน
ครับ อืม ครับ
ปกติถ้าเราจะเอาเครื่องออกได้คือเมื่อคนไข้หนึ่งรู้สึกตัวดีเลยไข้ไม่มีหายใจเองได้ไม่เหนื่อยเลยเครื่องไม่ต้องช่วยเลยอะไรเงี้ยถึงจะค่อยๆเอาท่อออกได้แต่มันจะมีขั้นตอนการหย่าเครื่องช่วยหายใจอยู่ซึ่งหมอก็ค่อยๆลดเครื่องช่วยลงคือหมายถึงว่า
ครับ ครับ อืม อ๋อ อืม
ให้เขา
พยายามช่วย
พึ่ งตัวเองเป็นส่วนใหญ่ทีนี้ถ้าเกิดได้ดีก็จะฝึกหายใจทางท่อยาวเอง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าได้ดีอีกก็ค่อยเอาท่อออกก็จะใช้เวลาหน่อยไม่ได้ปุบปับแล้วเอาออกได้
อืม ครับครับเข้าใจครับ
เนาะคือหมายถึงว่าถ้าการติดเชื้อเขาดีขึ้นไม่ได้มีปัญหาอย่างอื่นนะหลักๆที่รักษาตอนนี้คือเรื่องของการติดเชื้ออันนี้หมอโรคหัวใจเขาก็มาดูให้ทุกวันอยู่แล้วว่าเอ๊ะของเขาหัวใจได้เหมือนมันมีกำเริบขึ้นมาอีกหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ยังไม่มี
อืม ครับ อ๋อ อืม
แล้วก็อันที่สามที่ตรวจเจอก็คือผิวหนังเขาแข็ง
อืม
คือผิวจะแบบ
รักษาได้ไหมครับแบบนี้
รักษาได้แต่ว่าเป็นหมอโรคด้านโรคข้อและภูมิคุ้มกัน
อ๋อ
แต่ตอนนี้รอผลเลือดอยู่ว่าใช่แน่ๆหรือเปล่าแต่ว่าโดยอาการแล้วเนี่ยเหมือนก็คือน่าจะ
อืม ตึงใช่
ตึงๆปากอ้าปากได้น้อย
แขน แขนกดแล้วแบบ
ใช่ผิวหนังจะแข็ง
ได้มีผลที่ตาไหมเห็นตาบอกฝ้าๆหน่อย
ไม่มีผลแต่อาจจะต้องไปตรวจตาดูเขาไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยอะไรเลยใช่ไหมใช่คราวนี้อันที่เราตรวจเจอคือเหมือนบังเอิญเจอจากผิวหนังที่แข็งอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม ไม่เคยครับ อืม
อืม
เจาะเลือดไปแล้วแต่ว่าผลยังไม่ออกเนาะ
คือไอ้ผิวหนังแข็งนี่คือเกิดจากแพ้ยาอะไรหรือเปล่าอืม
ไม่เขาเรียกเป็นโรคเหมือนโรคภูมิคุ้มกันอะโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับร่างกายเหมือนสร้างภูมิที่ทำให้ผิวหนังเขาแข็งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วน
อืม อ๋อ
อืม
ใหญ่แล้วเราก็จะดูด้วยว่ามีอาการอื่นๆอีกหรือเปล่าพวกนี้มันจะมีปัญหาเรื่องไตได้มีเรื่องปอดได้แล้วก็ดูว่าของซึ่งไตเขาอะไรยังดีอยู่
อืม ครับ ไตดีอยู่
ใช่ทีนี้ถ้าสมมติว่าอาการอย่างอื่นไม่มีเลยจริงๆก็ไม่ได้ต้องรักษาหรือเริ่มยาอะไร
อืม ครับ ครับแล้วต้อง
แต่ว่าโรคนี้เหมือนบังเอิญเจอมากกว่าก็คือแบบ
ก็ เขาแข็งมากเลยแขนนะ
ใช่ ผิวหนังแข็งนิ้วมือจะเป็นเหมือนแท่งๆ
ใช่
ใช่
อะไร
ครับ
ใช่เวลานวดแล้วเขาก็จะคลาย
อย่างเงี้ยเออ ใช่แล้วก็หน้าก็จะตึง
แล้วนวดอะไรให้เขา
อืม
อืม
นี่
ได้ไหม
ได้ไหม
ตอนนี้เหรอก็ได้
เวลาแบบบีบบีบบีบให้เขาคลายค่ะ
หมอแนะนำให้แบบไขหัวเตียงขึ้นให้เขานั่งหรือยกแขนยกขาคือพยายามขยับตัวลุกนั่งอ่ะนั่งได้
พอ
อ๋อ
นะ
เวลามาพี่ชายเขาจะไม่ค่อยกวนเขาห่วงแม่เขากลัวว่าไม่อยากไป
ไม่ได้ไม่ได้ต้องปลุกให้ตื่นให้นั่งเพราะว่าปกติเวลาหมอมาดูตอนเช้าหมอจะ
ต้องปลุกใช่ครับ
อื
ไขเตียงให้นั่ง
ม
อืม
พยายามให้เพราะว่าปอดจะขยายเพราะไม่งั้นถ้านอน
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเดียวก็
ผังผืด
ใช่ก็ทำให้การเอาท่อออกยาก
เออเวลาพี่
อืม
แขนอะไรเงี้ยขยับแต่ว่าที่พยาบาลเขาผูกไว้ก่อนเพราะว่าคนไข้บางทีไม่
มากับพี่ชายอย่างเงี้ย ใช่แม่
รู้เรื่องก็ไปดึง
ใช่ดึง
แม่ชอบดึงอ่ะแม่ชอบดึง
สายซึ่งมันอันตรายเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าช่วงที่ญาติอยู่อะอาจจะปรับให้เป็นท่านั่งให้เขาตื่น
อืม
ไม่ใช่นอนอย่างเดียวได้นะเพราะว่า
อ๋อ ก็นั่นแหละ
อ๋อ
กลางคืนเขาพักอยู่แล้ว
ครับ
มาแล้วพี่ชายก็บอกไม่ให้กลัวนะ
อย่าไปกวนอย่าไปกวนให้แม่
เดี๋ยวแม่เหนื่อยอย่างงี้อย่างงี้
อ๋อ ให้ตื่น
ก็เลยจะมาปรึกษาหมอนี่เลย
เพราะว่าเรียก ยังรู้เรื่องอันนี้ก็มีเกลือแร่ปรับ ค่ะคุณป้า ตอนนี้เหนื่อยไหม ตอนนี้เหนื่อยไหมคะ คุณป้า ตอนนี้เหนื่อยเยอะไหม ตอนนี้เหนื่อยไหมคะ
แม่ แม่เหนื่อยไหม
คุณอาพร คุณอาพร
แม่
งั้นเดี๋ยวลองปรับกดเนี้ยเดี๋ยวเขาจะพลิกตัวให้ตลอดอยู่แล้วเนาะใช่มัน
ไม่ มาตอนแรกก็พยายามปลุกแล้วก็อย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
มาแล้วพี่ชายบอกไม่กวน
แล้วเรื่องหัวเข่า
ใช่เดี๋ยวหมอโรคข้อเขาดูให้อยู่แล้วน่ะหนังจะแข็งแข็งนะ
คือ อ๋อ ใช่
อืม
มาตอนแรกคือ อันนี้จะออกเขียวช้ำ
อืม
เขียวอ่ะ
เขียว
ใช่
เหมือนเลือดไม่ถึงเนี่ยค่ะ
เขียวขาวแบบ เลือดไม่เลือดไม่ไหล
อืม
ก็เลยมาแบบพยายามนวดแกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่นวดมากให้เลือดเขาเดินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ไม่เป็นไร อืมเนี่ย
น่ะนิ้วปกติเขาอยู่บ้านนี่เขาจะเหี่ยวนะคะย้อยเลย
นิ้วแข็งแข็ง อืม อันนี้มัน
นี่ตึงมาก
แต่ก็จะตึง
แข็งหมดเลยใช่
เฉพาะหน้าอย่างเดียว
แต่ว่าไข้ยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่ก็รอดูตอบสนองต่อยาฆ่าเชื้อที่หมอเมื่อวาน
ตัวที่สามแล้วใช่ไหมคะ
ใช่หมอเขาปรับเพิ่มยาไป
อย่างที่ว่าไปเพาะเชื้อเพราะอะไรตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือมีตัวเชื้อขึ้นในเสมหะก็เป็นปอดอักเสบ
อืม
อ๋อ
แต่นี้เราต้องรอผลเพาะเชื้ออีกตัวนึงว่าเป็นดื้อยาหรือเปล่าจะได้ปรับตามเชื้อที่มันคุมได้เนาะ
อืม อ๋อ
อ๋อค่ะ
แล้วอย่างเสลกนี่
ฮัลโหล
แม่ทำไมเนี่ย เขาปรับนั่งได้อะไรได้เห็นปะ
อืม
เห็นไหมบอกว่าเวลามีเวลาคุยกับแม่น้อย ก็มาคอยคุยกับแม่ ห้ามกันตะพึดเข้าใจอยู่ว่ารักแม่
ตอนนี้ก็เพิ่มยาให้ยาฆ่าเชื้ออยู่เนาะก็เดี๋ยว
แล้วอย่างเสลกนี่ถือว่าปกติไหมหรือว่า
จ้ะก็มันจะมีจากการติดเชื้อก็ต้องดูดออกเป็นระยะเขาจะพ่นยาทุก4
อ๋อ
ชั่วโมงกับดูดเสมหะออกคือต้องพยายามดูดเสมหะออกมาให้ได้
อ๋อ
ต้องคือถ้าจะบอกว่าปลอดภัย 100%เลยต้องเอาท่อช่วยหายใจออกให้ได้ก่อนแล้วก็ไข้ต้องลงดีก่อนตอนนี้คือยังมีการติดเชื้ออยู่
อืม อ๋อ
ก็มีเกลือแร่ต่ำมันก็ให้ยาฆ่าเชื้อกับให้น้ำเกลือแร่เข้าไปแทน
แต่แขนเวลามานี่แบบนวดเบาๆนวดลายคลายได้ไหมได้ไหมคะหรือว่า
อืม
เบาๆแล้วกันเนาะแต่ว่าเน้นให้แบบเนี่ยปรับหมุนหัวเตียงให้นั่งอะไรอย่างเงี้ย
ให้ปรับหมุนหัวเตียงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็รอเรื่องการติดเชื้อดีขึ้นก็เนี่ยในเครื่องก็ไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
เพราะมาบางทีไม่ค่อยเจอ บางทีแฟนมา
อ๋อ แต่เราจะมาเข้ามาเที่ยงใช่ไหม
จะมาแล้วก็ไปบอกต่ออีกทีนึงไงก็เลยบอกว่าให้มาคุยกันโดยตรงแล้วกันบางทีเดี๋ยว
อ๋อ ได้ได้ก็อยู่ถึง 5 โมงเย็น
อ๋อบางทีเดี๋ยว
อืม
ตอนเช้า
พูดเพี้ยนบ้างอะไรบ้างก็กลัวไง
เพราะบางทียุ่งอยู่กับเคสอื่นอะไรเงี้ยที่แบบมันซับซ้อนนี่ก็คือมาหมอที่ดูช่วยดูอยู่คือมีหมอโรคหัวใจหมอโรคข้อ ก็ดูเขาจะมาตอนช่วงเช้าซึ่งญาติจะไม่มาส่วนใหญ่
อ๋อ ใช่ครับใช่
อ๋อส่วนใหญ่ก็มากี่โมงครับหมอโรคข้อ
ช่วงเช้า 7 โมง
7 โมงอ๋อ
อืมแต่ไม่เป็นไรก็คือคุยได้ก็คือถามหมอก็ติดต่อทางนี้อยู่แล้วเขาจะขึ้นมาดูเป็นเวลาเวลาอยู่แล้ว
อืม ครับครับ
กับหมอโรคหัวใจอะเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อดีตดุกดักดุกดักดุกดัก
เต็มเต็ม
ฮะ
เต็มเต็ม
เต็มเต็มคือ
อาจจะเต็ม
นั่นแหละ
อืม เดี๋ยวส่งให้น้าเกลือ
ไม่ได้บอกว่าถ้ามีอะไร
อืม เขาคงรู้แล้วล่ะว่ามีอะไรหรือเปล่า
นั่นแหละนั่นแหละทีเนี้ยรายละเอียดเพียบ รายละเอียดเพียบแต่ให้นวดเบาๆแต่เราก็นวดเบาๆอยู่ไม่นวดแรงหรอก ไม่คลายแต่ให้หมุนหัวเตียงปรับหัวเตียงแต่ถ้าหนูอยู่คนเดียวหนูก็ไม่กล้าหมุนนะ
หลับตลอด
ก็ถ้าเกิดว่าให้เขานอนเขาก็หลับตลอดอะ
อืม อืม
เพราะว่าต้องจับเขานั่งอะแล้วก็เอนหลังอะ คุยอะ ให้เขานอนเขาก็นอนเนี่ยเขาก็ตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักเนี่ย
เออต้องให้ฟื้นยาตัวนี้ก่อนด้วยวะ
ต้องให้แบบ จังหวะที่เขามีแรงอ่ะ
มีแรงอ่ะตอนนี้เขาไม่มีแรง
เออตอนนี้ไม่มีแรงไงต้องจังหวะที่พอเรามาดูพอเขามีแรงอ่ะเราต้องเอาปรับหัวเตียงให้เขาอ่ะ
อืม
ต้องใช้จังหวะนั้นอ่ะเข้าใจป่ะถ้าจังหวะนี้มันก็ไม่ได้เขาก็เหนื่อยเขาก็อยากนอน
อืม ถึงตั้งเสร็จก็นอน
เขาก็นอนไง
พอพับก็นั่นเหมือนเดิม
อ่า ฟังปะเนี่ย 15